สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับกิกอเลียมาริกานะคะ ก็ หนูเป็นเดี่ยวหนึ่งค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ตัวเองได้ดีค่ะ ก็รูปแบบเกมวันนี้เซตแรกอาจจะดูแบบ เหมือนเราจับทางเขาไม่ค่อยได้ด้วย แล้วแบบเราก็ตีเข้ามือเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเซตสองอะไรก็พยายามแบบ ควบคุมตัวเองควบคุมจังหวะอะไรเงี้ยก็สามารถกลับมาได้ค่ะ ก็ สภาพร่างกาย ก็ไม่ได้เจ็บอะไรค่ะ ก็เต็มร้อยค่ะ ก็อย่าลืมเชียร์นักกีฬาไทยในศึกอูเบอร์คัพนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราเล่นกับ เรเซียโพลีแล้วก็รายูนะคะ ก็รูปแบบเกมวันนี้เราพยายามไม่ตีในแบบที่เขาชอบก็คือตีลูกเร็วสวนดาบวันนี้เราก็พยายามเปิดโด่งตีเกมช้า ตีเกมยาว ให้ให้เขาเคลื่อนที่เยอะๆค่ะ แล้วก็ ก็ได้แต้มมาแต่ว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยเหมือนเราไปเร่งตัวเองแล้วก็ ไม่ตีเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยทำให้เสียแต้มในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ตีกันสามเซตนะคะ สภาพตอนนี้ก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แรงเหลือเยอะมาก ก็รู้สึกว่าตีต่อได้อีกประมาณสามสี่เซตนะคะ
รอเชียร์พวกหนูกันด้วยนะคะ หนูยังตีกันไหวค่ะ
บึงปังบึงปังขอบคุณค่ะ
เย้
ค่ะวันนี้ก็ ดีใจค่ะที่สามารถทำแต้มให้กับทีมไทยได้ในตอนเจอกับอินโดค่ะ ก็คือทุกๆแต้มของทีมก็สำคัญมาก ส่วนแผนการเล่นก็คือพยายามอยู่ในรูปแบบเกมที่โค้ชเตรียมเอาไว้ แล้วก็เหมือนเราคุยกันไว้ตอนแรกค่ะ ก็ ดีค่ะที่สามารถผ่านผ่านไปได้ค่ะ ก็ตั้งแต่มาที่นี่ก็ มีการฟิตซ้อมร่างกายอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็ซ้อมไปด้วยแข่งไปด้วย ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรค่ะ ยังไงก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็รูปแบบเกมวันนี้ก็ พยายามให้เขาเคลื่อนที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็หาจังหวะทำเกมบุกค่ะ ก็ในเซตแรกก็อาจจะมีกดดันตัวเอง หรือเกร็งไว้นิดหน่อยค่ะ ก็ เซตสองก็พยายาม control ตัวเองกลับมาให้ได้ค่ะ ก็พยายามคุมจังหวะในการเล่นของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ก็สภาพร่างกายตอนนี้ก็ ก็ความมั่นใจก็คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็พร้อมที่จะ ลงแข่งขัน ในที่ต่างๆ ในทัวร์นาเมนต์อื่นๆค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทีมโทมัสแล้วก็อูเบอร์คัพด้วยนะคะ